จะกินอะไรคะ ปาท่องโก๋แม่เพนเหรอ อร่อยไหมคะ
อะไร
อร่อยเหรอ
เฮ้ย อืมอืมอืมเหรอ
สบู่
อืม
หอมไหม
อ๋อ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เย้ อร่อยจังเลยปาท่องโก๋แม่เพน
ไม่ปีปี ไม่ทำอะไรอ่ะ
เขา น้ำยาซักผ้าไงลูก
เสียข้าวเหรอ
ค่ะ บีทสูตรน้ำ
ที่สูบน้ำเหรอ
อือฮึ อยู่กับพี่คายนะคะ
อืม
มามีไปทำงานนะลูกนะ โอเคไหมคะ ยาสีฟันของใคร
สีฟันของกี้ฮาย
ยาสีฟันของพี่คายใช่ ดูดนมด้วยค่ะ เมื่อคืนพี่พิษมาหาทำไมไม่สวัสดีครับพี่พิษ
ไม่
ไม่อะทำไมอะ หืม พี่อุตส่าห์บอกสวัสดีอาชีเล่นเกมช่วยใช่ไหม ไม่สนใจพี่เลยเหรอ หืม
พิซซ่า
พิซซ่า
พิซซ่าขนมเอ้ย
พิซซ่าของหนูเหรอ
อืม
เดี๋ยวมามีสั่งให้กินนะ
อืม
โอ้แม่เพนเห็นคงชื่นใจเนาะ
อืม อืม
ของแม่เพนนะเนี่ย อร่อยไหมเยี่ยมเยี่ยมไหม
ของใครอ่ะ
ของแม่เพน
ของเพ่เพนเหรอ
ค่ะ
อืม
อือหือ
อืม
ฟินฟินแต่เช้าเลยใช่ไหมลูก
อืม
ฟินฟินแต่เช้าเลยเหรอปาท่องโก๋แม่เพนเนี่ย
อืม
อืม เก่งมาก
ทางนี้แหละ
ปลาทู
ทางโจ
ใช่ ปลาหมึก
อามุน
ใช่ เก่งมากค่ะ กินหมดเลยเหรอ
ก็เจ้าเย็น
แล้วก็ตู้เย็น พี่คายขาขอกระดาษเปียกให้น้องแผ่นหนึ่งสิลูก ขอบคุณค่ะลูก เช็ดมือนะคะ กินแล้วต้องเช็ดมือนะคะ ปิดฝามันด้วยลูกเดี๋ยวมันแห้ง เอาเลย ดูดนมให้หมดเลยค่ะ วันนี้เด็กนิ่งมากเลยอ่ะ เด็กเพิ่งตื่นเด็กก็นิ่งๆอ่ะ ติ๊ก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 มามีไปทำงานนะ อยู่กับพี่คายดีๆ เอาวางให้มีก็ได้ไม่เป็นไร โอ้มาได้ไหม
บ๊ายบาย
บาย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 กัน บายบาย
ไม่เอาสิไม่ไม่เอา